20 บาท
เป็นแต่คลิปตัวนี้เนี่ย
โอ้ยไปอยู่ไกลครับแค่โอ้เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกัก
มีเฮ็ดอีหยังครับบัด
โอ้
มีเฮ็ดหยังอีก
คนวัวเขาเนาะอะไรคนวัวบ่เลือกบ่เลือกน้ำไทยแต่เขาอยู่หัน
เออ
เศร้าเลยนะได้สดนี่เศร้าไทยเขาเลยนะ
ไอ้บอก
นี่ไทยบ่
ไอ้บอก
ไอ้นี่ละ
ไปสัมผัสเที่ยงเดียวเลยครับ
บ่บ่บ่แล้วเดี๋ยวเราจะอยู่ใส่เดียวเที่ยงเดียว
ไอ้แล้วมาสัมผัสไอ้เลย
ส่งนี่มาวนหยัง
โอ้ดังเลยนี่
มาวนหยัง
เราเบิ่งผมสัมผัสบ่ได้ดอก
คือพากันมาวนแท้เลย
เออ
ทั้งในห้างทั้งลูกน้องเพื่อน
เออโพดโพดเนาะเอ้ยโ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 อ้ยล้นเหลือ
เพิ่นพี่น้องเอ้ยทั้งนักร้องทั้งในห้างครับ
อืม
โพละโพละมุมโพละกล้องคุณจักสิว่าจังได
มันปักเฮ็ดอีหยังมันเป็นดารานี่มันสิไทยหลายเคียง
โอ้ยเนาะเอ้ย
บ่เป็นหยังจังไทยก็ได้อยู่กันอยู่
โอ้
จอน